วันอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลตรีหญิง เจ้าคุณพระสินีนาฏ พิลาสกัลยาณี เดินทางไปบำเพ็ญกุศล ถวายผ้าไตร และเครื่องสังฆทานพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ วัดพระธาตุช่อแฮ อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ พระธาตุช่อแฮ ตำนานพระธาตุช่อแฮ ในพระราชพงศาวดารว่าด้วยกรุงสุโขทัย แก้ไขพระราชพงศาวดารว่าด้วยกรุงสุโขทัย หอสมุดแห่งชาติ กล่าวถึงวัดพระธาตุช่อแฮว่า สร้างขึ้นระหว่างพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ในสมัยที่พระมหาธรรมราชา ลิไทย ยังเป็นพระมหาอุปราช ซึ่งครองเมืองศรีสัชนาลัยอยู่ในครั้งนั้น พระองค์โปรดให้สร้างสถานที่สำคัญทางศาสนา ตามที่ปรากฏในพุทธประวัติในที่ต่างๆ รวมทั้งที่เมืองแพร่ ซึ่งอยู่ในขอบขันธสีมาของกรุงสุโขทัย พระมหาธรรมราชาลิไทย พระราชทานพระบรมสารีริกธาตุ แก่ขุนลัวอ้ายก้อม ให้นำมาบรรจุไว้ในฐานเจดีย์ เมื่อขุนลัวอ้ายก้อมมาถึงบริเวณดอยโก สิยทัชคะ เห็นว่าทำเลดี จึงสร้างเจดีย์ขึ้น และนำผอบพระบรมสารีริกธาตุบรรจุไว้ในสิงห์ทองคำ สร้างแท่นที่ตั้งผอบด้วยเงินและทอง แล้วตั้งสิงห์ทองคำไว้โดยโบกปูนทับอีกชั้นหนึ่ง หลังจากนั้นก็จัดงานบำเพ็ญกุศลเฉลิมฉลองเจ็ดวันเจ็ดคืน ภายหลังเมืองแพร่ถูกรวมเข้ากับอาณาจักรล้านนาไทย กษัตริย์ล้านนาก็ทรงได้ทนุบำรุงพระธาตุช่อแฮตามลำดับ จนกระทั่งราชวงศ์นี้หมดอำนาจลง พระธาตุช่อแฮก็ทรุดโทรมเป็นอันมาก จนล่วงมาถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด พระมหาเมธังกร พรหมพรหมเทโว อดีตเจ้าคณะจังหวัดแพร่ และเจ้าอาวาสวัดเมธัง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการบูรณปฏิสังขรณ์ พร้อมด้วยครูบาศรีวิชัย หรือตุเจ้าวัดบ้านปาง จังหวัดลำพูน ได้เป็นประธาน บูรณปฏิสังขรณ์พระธาตุร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดแพร่ จนทำให้พระธาตุช่อแฮ กลับมามีความงดงาม และเป็นแหล่งเชิดหน้าชูตาของจังหวัดแพร่ คำขวัญของจังหวัดแพร่ หม้อห้อมไม้สัก ถิ่นรักพระลอ ช่อแฮสีเมือง ลือเรื่องแพะเมืองผี คนแพร่นี้ใจงาม